ในช่วงนี้ขอเอาใจเหล่าแฟชั่นนิสต้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับแฟชั่นฤดูใบไม้ผลิ
ค่ะ
สองพันสิบหก ไปติดตามกับสาวชมพู่อารยาเนาะ
ใช่แล้วซึ่งสาวชมพู่นะคะก็ได้เกาะติดขอบรันเวย์ที่กรุงปารีสมหานครแห่งโลกแฟชั่นเพื่อร่วมชมโอกูตูแฟชั่นวีคโดยในวันนี้ค่ะเรามีภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
ไม่ให้เสียชื่อนางเอกเจ้าแม่แฟชั่นชมพู่อารยา แถมยังพ่วงตำแหน่งแบรนด์แอมบาสเดอร์นิตยสาร L'Officiel Thailand ครั้งนี้สาวชมพู่จึงมีภารกิจไปอัปเดตคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ สองพันสิบหก ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อเกาะติดรันเวย์แฟชั่นโชว์โอกูตูแฟชั่นวีคที่เลิศที่สุดของโลกแฟชั่น ประเดิมโชว์แรกกับแฟชั่นโชว์ของเวอร์ซาเช่แฟชั่นนิสต้าอย่างชมพู่อารยา ก็แต่งตัวสวยมาในชุดกระโปรงคอเต่า เล่นเลเยอร์สีเหลืองสดจากเวอร์ซาเช่ เพิ่มความเก๋ด้วยการจับคู่กระเป๋าสะพายสีดำจากแอร์เมสเข้ากับบูทส้นสูงแบรนด์คริสเตียนลูบูแตง ส่วนแฟชั่นโชว์วันที่สอง ชมพู่ก็สวยมาในลุคเลดี้ดิออร์ขนาดแท้ สวมแจ็คเก็ตเดรสสีครีมละมุนตา เข้ากับหมวกปีกกว้างสีขาว และไม่ลืมหยิบกระเป๋าดิออร์เลดี้สีเงินไว้ข้างกาย เพื่อเตรียมเฉิดฉายเคียงข้างเซเลบคนดัง ทำเอาสื่อจากทั่วโลกต่างจับจ้องนางเอกชื่อดังจากเมืองไทย จนตามมาเก็บภาพกันคึกคักเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคอลเลกชันโอกูตูจากห้องเสื้อระดับตำนาน Ralph and Russo สาวมั่นชมพู่อารยา ก็เลือกจัมสูทปักเลื่อมผ่าหลังส่องประกายความงามเคียงข้าง front row ไม่เสียชื่อแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวแทนสาวไทยเลยจริงๆค่ะ ปิดท้ายด้วยโชว์ของแบรนด์สุดโปรดของสาวชมพู่ ชามบัติสตาวัลลี่ โดยเธอปรากฏตัวในชุดเดรสกระโปรงยาว เล่นเลเยอร์ระบายลูกไม้สีขาวแสนหวาน รับกับต่างหูมุกเม็ดโต ลุคนี้ของชมพู่บอกได้เลยว่า สวยงามราวกับเจ้าหญิงซะเหลือเกินค่ะ